ก็มีการไปจับนะป้าคนหนึ่งเนี่ยเสพยาบ้าโดยอ้างบอกว่า รักษาโรคลดความดันได้นะครับ แต่ว่าไปตรวจสอบเนี่ยนอกจากตัวป้ายังมีลูกชายแล้วก็เพื่อนร่วมวงเสพด้วยนะครับโดยฝ่ายปกครองที่บรบือจังหวัดมหาสารคามได้จับ นางนิสาพลกัญญาอายุ 56 ปี ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลวังใหม่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามหลังจากได้รับการร้องเรียนบอกว่ามีการมั่วสุมยาบ้านะฮะเสพยาบ้าส่งเสียงดังจากการตรวจสอบภายในบ้านพบวัยรุ่นกำลังร่วมกันเสพยาบ้าพอเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งเข้าไปหลบซ่อนตัวนะครับขณะที่นางนิสาเนี่ยเดินออกมาพบเจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นภายในบ้านเจอวัยรุ่น2คนซ่อนอยู่ในห้องนอนอีกคนซ่อนอยู่ที่ข้างเครื่องซักผ้าในห้องน้ำจึงค้นตัวทั้ง3คนไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนำตัวไปตรวจปัสสาวะเนี่ยพบสารเสพติดนะฮะจากการสอบถามนางนิสาอ้างบอกว่ามียาบ้าเหลืออยู่ในบ้านและได้ซ่อนไว้จึงพาให้ไปเอายาบ้าพบยาบ้า7เม็ดห่ออยู่ที่ผ้าห่มภายในห้องนอนแล้วก็อ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคความดันสูงมีอาการหน้ามืดวิงเวียนปวดหัวเมื่อยตัวบ่อย โดยบอกว่าเนี่ยพอเสพยาบ้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นการลดความดันและลดอาการปวดหัวเนี่ยนะครับทำอย่างกับยาบ้าเนี่ยเป็นยารักษาโรคซะงั้นนะ
อืม
นี่นะฮะบอกว่าเสพมานานหลายปีเพื่อรักษาลดความดันส่วนวัยรุ่นที่พบ3คนภายในบ้านเป็นลูกชายแล้วก็เพื่อนลูกชายที่จะมามั่วสุมเสพยาบ้าอยู่เป็นประจำนะครับโดยไปซื้อยาบ้าจากกลุ่มวัยรุ่นครั้งละ10เม็ดราคา300บาทโดยตกเม็ดละ30บาทเอามาแบ่งกันเสพกับลูกชายแล้วก็เพื่อนลูกด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำตัวทั้งหมดเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ
ครับ